สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 15:45 น.ที่ JKN 18 Top News แบบนี้กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดร.อารยา สาริกพุติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
top top ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้หัวข้อของเราคือโคคิวเทนสารอาหารบำรุงหัวใจค่ะเซลล์หัวใจซึ่งต้องใช้พลังงานสูงตลอดเวลาเพราะเขาไม่เคยหยุดทำงานเลยทำงานตลอดเวลานะคะเราก็พูดถึงโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยมาหลายตอนแล้วนะคะแต่คุณยุ้ยบอกว่าเรื่องของการป้องกันโรคหัวใจ และหลอดเลือดยังไม่จบเท่านั้นค่ะเราจึงต้องมาต่อกันนะคะในเรื่องของการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดแต่ ในแง่ไหนเพิ่มเติมถามดร.ยุ้ยค่ะ
เราก็ยังจะต่อกันในเรื่องของโคคิวเทนซึ่ง มันก็มีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาที่หลากหลายอีกตัวหนึ่งแต่วันนี้ เราจะมาเริ่มจากโคคิวเทนกับความดันโลหิตสูงพี่เปิ้ล คือเวลาเราวัดความดันเนี่ยมันจะมีอยู่สองค่าค่ะคือตัวบนกับตัวล่าง
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ ตัวบนกับตัวล่างนะคะซึ่งความดันโลหิตตัวบนคือค่าของการที่ความดันโลหิตในหลอดเลือดแดงเนี่ยจะขณะที่หัวใจบีบตัว ตัวบนนะคะตัวบนเป็นค่าการบีบตัวนะคะส่วนความดันโลหิตตัวล่าง เป็นค่าของ ความดันโลหิตคลายตัวกล้ามเนื้อคลายตัวข้างบนบีบ ข้างล่างคลายคลายบีบคลายบีบคลายแบบนี้นะคะคุณผู้ชมกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าไม่ควรเกินตัวบน130ตัวล่าง80ค่ะ130 80เขาบอกแบบนั้นนะคะ130 80มิลลิเมตรประหลอดอันนี้คือค่าที่ไม่ควรเกินใช่ไหมคะดร.คะ
ค่ะตามกระทรวงคือล่าสุดบอกแบบนั้นก่อนนั้นก็จะมีตั้งแต่120 80ตอนนี้เขาก็เพิ่มขึ้นเป็น130 80อย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้คนส่วนใหญ่ที่แบบคนส่วนใหญ่ไม่รู้อะค่ะก็คือการคลายตัวของกล้ามเนื้อหัวใจต้องใช้พลังงานมากกว่าการบีบตัวของกล้ามเนื้อหัวใจพูดง่ายๆก็คือหัวใจเนี่ยต้องใช้พลังงานในการคลายเพื่อให้เลือดเนี่ย ไหลกลับเข้ามาและรองรับได้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ตอนคลายตัวใช้พลังงานมากกว่าตอนบีบตัว ในการบีบตัวก็คือดันเลือดออกจากหัวใจเพราะฉะนั้นในคนที่พลังงานของหัวใจไม่เพียงพอเนี่ยความดันโลหิตตัวล่างอะค่ะ จะสูงเกิน 80 มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งเอาลงยากมากถ้าไม่เข้าใจเรื่องพลังงานของหัวใจ และเรื่องนี้โคคิวเทนช่วยได้
ค่ะเรื่องนี้โคคิวเทนช่วยได้พระเอกมาแล้วตัวนี้ค่ะโคคิวเทนซึ่งตัวนี้ช่วยให้ความดันโลหิตตัวล่างลดลงได้นะคะคุณผู้ชมคะคุณยุ้ยมีตัวอย่างมาเล่าให้ฟังนะคะในเรื่องของ โคเอนไซม์คิวเทนตัวนี้ค่ะ
กับความดันโลหิต
กับความดันโลหิตตัวล่าง
และพลังงานของหัวใจใช่
ค่ะ
มีหนังสือชื่อ Metabolic Cardiology ค่ะของนายแพทย์สตีเฟนเซนาตราซึ่งเป็นแพทย์ผ่าตัดหัวใจชื่อดังค่ะในสหรัฐอเมริกา บอกว่ามีการศึกษาเรื่อง คนไข้โรคหัวใจที่มีความดันโลหิตสูงจำนวน 109 คนค่ะอาสาสมัครทั้ง 109 คนเนี่ยถูกคัดมาจากผู้ป่วยความดันโลหิตที่มีความดันโลหิตตัวล่างสูงแล้วก็มีการเอาโคคิวเทนเนี่ยให้อาสาสมัครทั้ง 109 คนกินค่ะเพราะว่าอาการทางคลินิกดีขึ้นความดันโลหิตลดลงทั้งตัวบนและตัวล่างขนาดของหัวใจที่โตก็เล็กลงด้วยเรื่องของขนาดหัวใจที่โตและเล็กลงเนี่ยเห็นผลในคนไข้ถึง 53% จาก 109 คนเลย
ค่ะภาวะหัวใจโตนี่อันตรายยังไงอะคะคุณยุ้ยช่วยขยายความให้คุณผู้ชมฟังเพิ่มเติมหน่อยน่าจะดีนะคะ
พี่เปิ้ลมันเหมือนกับว่าสมมติว่าพี่เปิ้ลมีเลือดอุดบริเวณใดบริเวณหนึ่งหรือว่าการไหลเวียนเลือดไม่ดีเนี่ยหรือตัวอ้วนเนี่ยหัวใจมันก็จะบีบคลายอย่างที่บอกอะบีบคลายบีบคลายเหมือนเรายกน้ำหนักทั้งวันเลยอะ พอเราบีบคลายแบบหนักมาก
ค่ะ
เหมือนเรายกน้ำหนักกล้ามเนื้อเราก็ใหญ่ขึ้นกล้ามเนื้อหัวใจก็ใหญ่ขึ้นเหมือนกันค่ะหัวใจโตหรือ cardiomegaly ค่ะเป็นภาวะที่หัวใจมีขนาดใหญ่กว่าปกติเกิดจากหลากหลายสาเหตุด้วยกันแต่ส่วนมากเกิดจากภาวะความดันโลหิตสูงหรือ โรคหลอดเลือดหัวใจค่ะส่งผลให้หัวใจสูบฉีดเลือดได้ไม่ดีค่ะและตามมาด้วยภาวะรุนแรงอย่างหัวใจล้มเหลวค่ะ ผู้ป่วยหัวใจโตส่วนใหญ่ก็ได้รับการรักษาระยะยาวโดยการใช้ยานึกถึงว่าหัวใจเราทำงานหนักจนมันโต โตในที่สุดมันบีบไม่ไหวพี่เปิ้ล
อืม
มันก็หยุดบีบ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่างนี้การกินโคคิวเทนคุณยุ้ยบอกว่า เมื่อกี้ที่มีตัวอย่างให้ฟังว่า109คนนะคะมีถึง 53% ประมาณถ้าเทียบกันก็ประมาณ58 คน นะคะ58 คนที่มีขนาดหัวใจเล็กลง ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าหลายๆคนเข้าใจว่าหัวใจโตสิดี หัวใจโตสิน่าจะดีแต่มันไม่ใช่ เพราะว่าหัวใจโตมันกลายเป็นอาการตรงกันข้ามเลยกลับกลายเป็นมันเป็นอันตรายนะคะมากใช่ไหมคะดร.คะ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าหัวใจมนุษย์เราอ่ะขนาดเท่ากำปั้นเราจะอ้วนแค่ไหนเนี่ยหัวใจก็เท่ากำปั้นค่ะ
แต่การทดลองก็ฟ้องเลยนะคะว่ามันได้ผล
ใช่
มากเลยนะคะ
แล้วไอ้หัวใจเท่ากำปั้นเราอ่ะถ้ามันต้องสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายอ้วนๆตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันจะทำงานหนักมากหัวใจก็จะบีบแล้วก็ขนาดจะใหญ่ขึ้นสุดท้ายบีบไม่ไหว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหัวใจโตถัดไปคือหัวใจวายค่ะหัวใจทำงานหนักมากๆเลย
โอ้ ค่ะ ก็จารุณีว่าเรื่องของหัวใจนี่ก็สำคัญมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมครับเพราะหัวใจหยุดเมื่อไหร่ก็จบกันนะคะ ก็ไม่ต้องไปรักษาอะไรแล้ว หมดจบกันค่ะก็ไม่แปลกที่คุณยุ้ยให้เวลา กับหัวข้อเรื่องการป้องกันและดูแลรักษาหัวใจและหลอดเลือดหลายตอนมากนะคะเราจะพูดกันซ้ำๆซ้ำๆย้ำๆเพื่อให้จำว่าตัวนี้พึ่งได้นะคะตัว โคคิวเทน นะคะที่อยากถามดร.ยุ้ยต่อค่ะว่ายังมีการทดลองอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับกรณีนี้อีกไหมคะ
มีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งค่ะใช้เวลาทดลองนานมากเลยก็คือใช้เวลา8ปีค่ะ เอาอาสาสมัครที่เป็นโรคหัวใจและมีความดันโลหิตสูงร่วมเข้ามาในการทดลองถึง424คนค่ะอาสาสมัครที่เข้ามามีทั้งความดันโลหิตสูงแบบตัวบนและตัวล่างสูงบางคนก็เฉพาะตัวบนสูงตัวล่างก็ไม่สูง งานวิจัยอันนี้ค่ะ อาสาสมัครได้รับโคคิวเทนด้วยการกินค่ะวันละ240มิลลิกรัมปรากฏว่าอาการโรคหัวใจดีขึ้นหมดเลย และคนไข้ส่วนหนึ่งคือ 43% เนี่ยหมอสั่งหยุดยา ทั้งหมดที่รักษาโรคหัวใจโดยสิ้นเชิงค่ะความดันโลหิตดีขึ้นทั้งตัวบนและตัวล่างและไม่ปรากฏรายงานผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ของการกินโคคิวเทนในระยะยาวเลย
ค่ะการทดลองแรก109คนนะคะการทดลองที่2นี่
424 คน
424 คนโอ้มันเป็นงานวิจัยที่สุดๆเลยนะคะไทยทำเองมีโคคิวเทนอยู่หลายสูตรนะคะแต่ว่าที่เรานำมาแนะนำกันก็อย่างที่เราได้โชว์กันไปแล้วเนี่ยนะคะอันนี้นะคะเป็นสูตรที่
ค่ะ
เป็นโคคิวเทนในน้ำมัน รำข้าวชื่อว่า Oresol 10 ค่ะตัวนี้ค่ะเราก็นำมาแนะนำกันในกรณีฉุกเฉินสามารถกัดแล้วอมไว้ใต้ลิ้น มันก็จะตัดตรงลงไปถึงหัวใจได้รวดเร็วนะคะก็สามารถที่จะช่วยได้ในประเทศญี่ปุ่นเขาก็ทำกันแบบนี้แล้วก็ได้ผลมากนะคะหากใครสนใจเรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยกันนี้นะคะสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ LINE @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอเรื่องสำคัญที่ทั้งงานวิจัยสำคัญในเบรกที่2กันต่อสักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip หัวใจของมนุษย์มีอัตราการเต้น 60 ครั้งต่อนาที หรือแสนครั้งต่อวัน กล้ามเนื้อหัวใจต้องการโคคิวเทนในปริมาณที่มากกว่าอวัยวะอื่น ๆ ถึง 2 เท่า ผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือด มีปริมาณโคคิวเทนในกล้ามเนื้อหัวใจเพียง 75% ของผู้ที่มีสุขภาพปกติ และเมื่อปริมาณโคคิวเทนในกล้ามเนื้อหัวใจลดลงต่ำกว่า 25%หัวใจก็จะหยุดทำงาน